และในพระวจนะของพระเจ้าใน1เปโตรบทที่2ในข้อที่9และข้อที่10นะคะได้บอกกับเราว่าแต่ท่านทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระองค์โดยเฉพาะเพื่อท่านทั้งหลายจะได้สำแดงพระบารมีของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์เมื่อก่อนท่านทั้งหลายหาเป็นชนชาติไม่แต่บัดนี้ท่านเป็นชนชาติของพระเจ้าแล้วเมื่อก่อนท่านทั้งหลายหาได้รับพระกรุณาไม่แต่บัดนี้ท่านได้รับพระกรุณาแล้วและในเช้าวันนี้นะคะพี่น้องคะโดยพระคุณและความรักของพระองค์เราทั้งหลายได้รับพระกรุณาจากพระองค์จึงทำให้เรา มีกันและกันในเช้าวันนี้และเราจะรวมใจเป็นใจเดียวกันในการที่จะนมัสการพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ด้วยกันเอเมนไหมคะ เอเมนนะคะและเราจะยืนขึ้นถวายสรรเสริญแด่พระเจ้าเราทั้งหลายถูกเลือกสรรเพื่อจะเป็นปุโรหิตเพื่อที่จะประกาศพระบารมีของพระองค์พระเจ้าไม่ได้ทรงให้ทูตสวรรค์แซ่ซ้อง คือไม่ได้ให้แค่ทูตสวรรค์แซ่ซ้องสาธุการแด่พระองค์เท่านั้นแต่เวลานี้พระเจ้าเลือกเราทั้งหลายที่นี่เพื่อที่จะถวายสรรเสริญแด่พระองค์เอเมนไหมคะและเราจะถวายสรรเสริญแด่พระองค์อย่างสุดกำลังและสุดใจของเราค่ะเราถูกเลือกสรร เรา สรร จากพงพันธุ์ทั่วพื้นดิน ใช่เราถูกเลือกสรร เป็นของพระองค์ โอ้เราถูกเลือกสรร เป็นพงพันธุ์ที่บริสุทธิ์ บอกคนข้างๆด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราถูกเลือกสรรเพื่อที่จะประกาศพระบารมีของพระองค์บอกคนข้างๆด้วยกัน เราถูกเลือกสรร จากพงพันธุ์ทั่วพื้นดิน ใช่เราถูกเลือกสรร เป็นของพระองค์ โอ้เราถูกเลือกสรร เป็นพงพันธุ์ที่บริสุทธิ์ ประกาศพระราศี ประกาศพระองค์ ขอทรงรับพระเกียรติทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ ขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ
เราถูกเลือกสรรค่ะ
เราถูกเลือกสรร จากพงพันธุ์ทั่วพื้นดิน ใช่เราถูกเลือกสรร เป็นของพระองค์ โอ้เราถูกเลือกสรร เป็นพวกมันที่บริสุทธิ์ ประกาศพระราศี ประกาศพระองค์ โอ้ทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูน จากดวงใจ ขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับ
ขอทรงรับพระเกียรติและทรงรับการเทิดทูนจากเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ในที่ประชุมแห่งนี้
ขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูน จากดวงใจ ขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิด
องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ค่ะเราจึงนมัสการพระองค์และเราก็เป็นผู้รับใช้ของพระองค์
องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ องค์พระเจ้าของเราเกรียงไกร ชาวสวรรค์และโลกาพากันร้องสรรเสริญว่าองค์พระเจ้าของเรา
เรารับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่
เรารับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่ เรารับใช้พระเจ้าเกรียงไกร ชาวสวรรค์และโลกาพากันร้องสรรเสริญ
องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ องค์พระเจ้าของเราเกรียงไกร ชาวสวรรค์และโลกา
ร้องด้วยความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าองค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่
องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ องค์พระเจ้าของเราเกรียงไกร ชาวสวรรค์และโลกาพากันร้อง
ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่ค่ะเราจึงนมัสการและถวายสรรเสริญแด่พระองค์
ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่พระมันคาล้ำเกินใคร พระองค์ทรงพระนามล้วนกำลังข้า
ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่
ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่พระมันคาล้ำเกินใคร พระองค์ทรงพระนามล้วนกำลังข้า
ยะโฮวายิเรทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้กับเราทั้งหลาย
ผู้ทรงเตรียมทุกอย่าง วางใจพระ
ผู้ชายค่ะยะโฮวา ยิเร ใช่แล้วโปรดเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม ขอสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ผู้หญิงค่ะยะโฮวายิเร ย้ำด้วยกันอีกครั้งหนึ่งยะโฮวายิเรให้เราร้องด้วยความมั่นใจ ราชกิจของพระองค์
ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่พระมันคาล้ำเกินใคร พระองค์ทรงพระนามงดงามล้ำค่า
สุดท้ายด้วยกันค่ะราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่
พระเมตตาหาได้เปรียบ ราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่พระมันคาล้ำเกินใคร พระองค์ทรงพระนามงดงามล้ำค่าพระเมตตาหาได้เปรียบ
พระองค์ทรงพระนามงด
งามล้ำค่า พระเมตตาหาได้เปรียบ
ใช่แล้วค่ะสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ เป็นพระราชกิจที่มากมายไม่ว่าจะเป็นพระราชกิจในการทรงสร้างที่เราได้เห็นในรอบๆตัวของเรา แต่เหนือสิ่งอื่นใด ราชกิจที่ยิ่งใหญ่คือการที่พระองค์ทรงไถ่และทรงช่วยเราทั้งหลายให้รอดและยังทรงอดทนกับเราในการสร้างเราในแต่ละวัน นั่นเป็นพระราชกิจที่ยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมให้กับเราทั้งหลายมีสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้ในชีวิตของเราหรือพระวจนะของพระองค์ได้บอกในหลายครั้งหลายตอนว่าอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่กับเรา เป็นพระเจ้าที่จะทรงเป็นที่คุ้มภัยเป็นโล่เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งเป็นพระเจ้าที่เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากให้เราวางใจในพระองค์เราสามารถวางใจในพระเจ้าองค์นี้ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมให้กับเราทั้งหลายอย่างสัตย์ซื่อให้เราโมทนาพระคุณของพระองค์ และเข้ามาหาที่หลบภัยในพระองค์ขอพระองค์ทรงเป็นผู้ที่จะซ่อนเราไว้ ในปีกของพระองค์และขอให้เราสงบอยู่ในความเชื่อและในความไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงนำเราต่อไปจนถึงที่สุดให้เราสรรเสริญพระองค์ ขอพี่น้องที่จะมีโอกาสนั่งลงและใคร่ครวญถึงพระคุณของพระองค์และเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันซ่อนข้าไว้ภายใต้ปีกของพระองค์ ยามข้าสงบ ในพระเยซู
ยามข้า สงบ ในพระ เยซู ด้วยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมละไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรง
ผู้หญิงจะร้องเพลงนี้ค่ะซ่อนข้าไว้ภายใต้ปีกพระองค์
เป็นพระเจ้า ซ่อนข้า ไว้ ภายใต้ ปีกพระองค์ ปกคลุม ข้า ในพระหัตถ์อัน
ผู้ชายจะร้องในข้อที่ 2ค่ะยามข้าสงบ
ยิ่งใหญ่
ให้เราบอกกับพระเจ้าด้วยกันว่า
วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรง
เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม
เป็นพระเจ้า เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะ บินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ข้าจึงเผชิญทุกสิ่งได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญทุกสิ่งได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทน เพราะข้าแน่ใจ ให้เรายืนขึ้นและบอกกับพระเจ้าด้วยกันว่าเพราะพระองค์ทรงอยู่ข้าเผชิญทุกสิ่งได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญทุกสิ่งได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ ใจพระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะ อดทน เพราะข้าแน่ใจ ผู้ชายค่ะข้าจะอดทนเพราะข้าแน่ใจพระองค์ทรงอยู่
จะ อดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่
ผู้หญิงค่ะข้าจะอดทน
ข้าจะ อดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่
เราจะบอกด้วยกันค่ะว่าข้าจะอดทน
ข้าจะ อดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ และข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้เพราะพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และเป็นพระเจ้าผู้ยังทรงเป็นองค์เดียวกันในเวลาวันนี้เวลาวันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจข้าแต่พระเจ้าค่ะโดยเหตุนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงมั่นใจว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า
รู้ว่าวันนี้โลกที่อยู่รอบข้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ปัญหาที่อยู่รอบข้างเราก็เยอะมาก บรรยากาศของโลกก็เปลี่ยนแปลงเยอะ คนที่อยู่รอบข้างเราที่เคยน่ารักก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ หลายหลายเรื่องที่เราเคยคุ้นเคย ก็แตกต่างไปจากเดิม แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ พระเยซูคริสต์เจ้าไม่เคยเปลี่ยน และพระองค์ทรงพระชนอยู่ วันนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราสามารถจะเผชิญทุกเวลา โดยพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยน เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญทุกสิ่งได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจพระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะ อดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ ข้าจะอดทน ข้าจะ อดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ ตบมือถวายเกียรติพระเจ้าด้วยกันครับ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงพระชนอยู่และเราจะเผชิญวันนี้วันพรุ่งนี้จนกว่าพระองค์เสด็จกลับมาเอเมนไหมครับ
อาเมน
เชิญนั่งครับ